ใครเอาของฉันไปฉันก็จะฆ่ามัน
เองเองทำอะไรคะ เอง
และเพียสมันก็ได้พรากสิ่งที่มีค่าสูงยิ่งไปจากฉัน
อะไรอ่ะ
จิตวิญญาณ
อะไรดูพ่อกินเหรอ อ๋ออยาก birthday พ่อหรือเปล่า
ซึ่งมันเป็นอะไรที่พวกหัวโขน
ฮะ ร้องเพลงไหม เอาไหม ร้องเพลงไหมคะ
มันกินเลย
มีอะไรลูก
อยากกินได้ไหม
กินหนมไหม
กิน
กินหนมไหมคะ ทำอะไรลูก
ให้ความสำคัญต่อความ
Happy birthday พ่อเหรอคะ
กับประเทศเวียดนาม
Happy birthday พ่อเหรอคะ
ได้เจริญงอกงามมาอย่าง
เหรอคะ
เวียดนาม
อิงอิง
สมาชิกหลักของอาเซียน
Happy birthday ค่ะ โอ้ Happy birthday ใช่ไหม
ความเข้มแข็งของ
ใช่ไหมคะ
ความร่วมมือในระดับ
Happy birthday พ่อใช่ไหมโอ้ใช่ค่ะ
ให้กับภูมิภาค
โอ้เก่งจริง ๆ เลยจำได้ด้วยเหรอคะ
ความร่วมมือและความ
โอ้อั่งเปาก็มา birthday เหรอคะ
เพราะด้านการค้า
ดูมันเดิน
การท่องเที่ยวและการ
Birthday เหรอคะ
พื้นฐานได้ก่อให้
โอ้ birthday ด้วย
มาก ข้าพเจ้ามั่นใจว่า
โอ้ Happy birthday เหรอคะ
ความมุ่งมั่นร่วมกัน
โอ้รู้มากจริงเลยเนี่ยหืม
เพื่อความร่วม
ดู
การพัฒนาที่เจริญรุดหน้าอันนำไปสู่อนาคต
ดู ดู เออ Happy birthday พ่อเหรอคะ เก่งจริง ๆ เลยจำได้ด้วยหืม
ปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระ
หืม อิงเอง
เจ้าอยู่หัว
จำได้เหรอคะ อ๋อจำได้ค่ะ อ๋อจำได้ค่ะ
ทรงร่วมการ
โอ้โห จำได้ด้วยแฮะ
ซูเปอร์ซีรีส์
เก่งจริงๆหืมเก่งจริง
วันสุดท้าย
ๆ